สวัสดีฮะแฟนรายการที่ที่เคารพรักทุกท่าน แม่ผมบอกว่าสีหน้ามันออกอย่างชัดเจนนะฮะเชื่อไหมฮะว่ากิจกรรมที่ Advice เนี่ยนะฮะท้ากับ The Shock ให้ผมเนี่ยไปเดินสาย เอาจริงๆเลยนะผมผมไม่คิดนะฮะว่ามันจะถึงเป้าตามที่ตามที่คุยกันไว้ด้วยยอดจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น ไลค์เนี่ยนะฮะพูดตรงว่าผมมั่นใจว่าไม่ถึงนะนะแต่ณตอนนี้นะฮะต้องบอกว่ามันเหลืออีกติ่งเดียวมันจะถึงมันจะเลยมันจะทะลุอยู่แล้ว ผมใจแป้วมากที่พูดตรงคือผมไม่ได้ไปเดินสายมาเนี่ยนะฮะเฉพาะวิทยุเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเวลาหลายสิบปีมากก็ใช้แต่เด็กใช้แต่รุ่นน้องไปเนี่ยนะฮะ นึกเหมือนกันว่าถ้าวันเนี้ยมันโดนจริงๆเนี่ยจะเป็นยังไง แต่เอาฮะถ้าสมมุติว่ามันถึงจริงนะฮะผมก็แมนพอ ก็ไปนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่ถึงในระยะเวลาเนี่ยประมาณอีกสักสักสักสิบกว่าวันเนี่ย ผมรอดตัว วัดใจคุณผู้ชมแฟนรายการเองนะฮะ อยู่ที่ปลายนิ้วคุณแล้วอยากให้ผมไปไม่ไป ลองตัดสินใจเองนะฮะแต่ผมอยากจะบอกว่าผมโคตรตื่นเต้นเลย <laughs> อยากจะร้องไห้ เอาลุ้นกันนะ